สำหรับคราวนี้นะครับเราจะมาต่อกันในส่วนของตะลุยโจทย์แนวข้อสอบกลางภาค ปลายภาคลำดับและอนุกรมของม .หก เทอมหนึ่งกันนะครับมาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับพจน์ที่สิบเอ็ดของลำดับเลขคณิตมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ พจน์ที่สิบเอ็ดเนาะอันนี้เป็นเขาจำกัดพจน์มาให้เลยนะครับลำดับเลขคณิต ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องรู้สูตรลำดับเลขคณิตก่อนนะว่าเรามีสูตรว่าอะไรครับ a n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d นั่นเองนะครับ a หนึ่งก็คือพจน์ที่หนึ่งของลำดับเลขคณิตเนาะ a n เนี่ยคือพจน์ที่เราต้องการหาคือพจน์ที่สิบเอ็ดนะครับแทน n เป็นสิบเอ็ด d คืออะไรครับ d ก็คือ ผล ต่าง ร่วมนั่นเองนะครับซึ่งเกิดจากพจน์ถัดไป ลบพจน์ปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องจะมองพจน์ไหนอะจะเอาสองลบหนึ่งก็ได้นะพจน์สองลบพจน์หนึ่ง ก็ได้นะครับเช่น พจน์สองลบพจน์หนึ่ง อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าค่า d นะครับสำหรับข้อนี้นั้นค่า d เป็นเท่าไหร่เอ่ย d เท่ากับพจน์สองคือหก พจน์หนึ่งคือสอง ลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ยหกลบสองเหลือเป็น สี่นั่นเองนะครับพจน์ที่หนึ่งคือเลข สองพจน์ที่สองคือเลขหกเนาะ เขาบอกให้เราหาพจน์ที่สิบเอ็ดแสดงว่า n คือสิบเอ็ด n เนี่ยคือลำดับพจน์นะฮะ นะอ่ะแทนค่าเลยนะครับ a สิบเอ็ด เท่ากับ a หนึ่งคือเลขสองเนาะ n คือสิบเอ็ดลำดับพจน์ที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้คือค่า n นั่นเองนะลำดับพจน์ที่ ลบด้วยหนึ่งนะครับคูณด้วย d ก็คือผลต่างร่วมนั่นเองก็คือเลขสี่นั่นแหละนะครับผมแทนค่าต่อไปนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นสองบวกด้วยสิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือเป็นสิบ คูณ สี่นะครับ a สิบเอ็ดก็เลยกลายเป็นสอง เวลาคูณกันเนี่ยเราค่อยบวกกันนะคูณสำคัญกว่าบวกนะครับก็บวกด้วยสี่สิบคำตอบก็คือสี่สิบสองนั่นเองนะครับตอบข้อที่สองไปเลยนะครับถัดมามาดูข้อที่สองกันเลยนะครับ a หนึ่ง a สอง a สาม เป็นลำดับเลขคณิตเนาะ ลำดับเลขคณิตก็ต้องมารู้สูตรก่อนเลยนะครับสูตรว่าอะไรนะ a n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d นะครับ n ก็คือลำดับพจน์อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะนะครับอ่าบางคนเมื่อกี้ฟังข้อที่หนึ่งไม่ทันใช่ไหม n คือ ลำดับ พจน์ ใดๆนะครับมาดูโจทย์เลยโจทย์เขาบอกว่า a สามสิบลบ a สิบเท่ากับสี่สิบผลต่างร่วมตัวแปรอะไรเอ่ยผลต่างร่วมคือตัวแปร d นั่นเองเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะจากโจทย์นะครับ a สามสิบ พี่พีก็เลยแทนสามสิบลงไปที่ n เนาะนะครับ a หนึ่งยังไม่รู้เลยถูกไหม n คือสามสิบนะครับลบหนึ่งคูณ d a สามสิบเท่ากับ a หนึ่งอันนี้สามสิบลบหนึ่งเหลือเป็นยี่สิบเก้า d เนาะติดไว้ก่อนให้เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อมาพี่พีทลองแทนพจน์ n เป็นสิบดูบ้างเนาะ เมื่อกี้แทน n เป็นสามสิบใช่ไหมต่อมาลองแทน n เป็นสิบบ้างครับ ก็จะกลายเป็น a สิบเท่ากับ a หนึ่งบวกสิบลบหนึ่งคูณ d นั่นเองนะครับ ก็คิดเลขต่อมาครับเป็น a สิบเท่ากับ a หนึ่งบวกเก้า d นั่นเองนะให้เป็นสมการที่สองสังเกตนะครับถ้า a สามสิบจะบวกยี่สิบเก้า d a สิบจะบวกเก้า d เห็นไหมจะลดลงมาหนึ่ง นะครับหน้า d จะลดลงมาหนึ่งแต่เอา a หนึ่งบวกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับจากโจทย์เขาบอก a สามสิบลบ a สิบใช่ไหมดังนั้นก็อาจจะเกิดจากสมการที่หนึ่งลบด้วยสมการที่สองนั่นเองนะครับเพราะว่าสมการที่หนึ่งเนี่ยเราจะเอาฝั่งซ้ายมาลบกันเนาะก็คือ a สามสิบ ลบกับสมการที่สองก็คือ a สิบนะครับ สมการที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็น a หนึ่งบวกยี่สิบเก้า d นั่นเองนะครับลบด้วยสมการที่สองก็คือ a หนึ่งบวกเก้า d นั่นเองนะครับ ทีนี้ a สามสิบลบ a สิบคือ สี่สิบนั่นเองนะครับอ่ะก็แทนค่า สี่สิบลงไปนะครับกระจายลบเปิดวงเล็บออก ข้างหน้าไม่มีเครื่องหมายเปิดวงเล็บออกได้เลยข้างหลังนะครับมีเครื่องหมายลบกระจายเข้าไปในวงเล็บนะครับเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ ทีนี้นะฮะ อันนี้ก็กลายเป็นสี่สิบเนาะ a หนึ่ง ลบ a หนึ่งหายไปนะฮะยี่สิบเก้าลบเก้าเหลือเป็นยี่สิบ d นั่นเองนะครับเราต้องการหาค่า d นะครับก็เลยย้ายยี่สิบเนี่ยไปหาร นะครับฝั่งซ้ายเลยนะครับ d ก็เลยกลายเป็นสองนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้ก็เลยตอบสองนั่นแหละนะครับผมตอบข้อที่สี่ไปเลยนะฮะ ถัดไปกันเลยไปดูข้อที่สาม พจน์ที่สิบหมายถึงค่า n เนาะอันนี้คือค่า n เหมือนเดิม ลำดับเลขาคณิตอ้าว มีค่าเท่าไหร่ก็ต้องมาทบทวนสูตรเลขาคณิตก่อนนะครับเลขาคณิตเนี่ยเรามีสูตรว่า an เท่ากับ a หนึ่งคูณ r กำลัง n ลบหนึ่ง a หนึ่งก็คือพจน์ที่หนึ่งนั่นเอง นะครับ n ก็คือลำดับพจน์ใดๆเนาะเหมือนเดิม n คือ ลำดับ พจน์ ใดๆนะฮะ R คือ อัตราส่วน ร่วมนะครับซึ่งเกิดจาก นะครับ a n บวกหนึ่งส่วน a n ก็คือพจน์หลังหารพจน์หน้าเองพจน์หลังเนี่ยอาจจะเป็นพจน์ที่สองหารพจน์ที่หนึ่งก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับข้อนี้ r เป็นเท่าไหร่ล่ะครับ พจน์ที่สองคือ หก พจน์ที่หนึ่งคือสาม หกหารสามเหลือเป็นสอง อันนี้ก็คือค่าของ r นั่นเองนะครับจากนั้นแทนค่าเลย ในที่ n เป็นเท่าไหร่ครับโจทย์ต้องการหา n เป็นสิบเนาะก็แทนค่า n เป็นสิบลงไปนะฮะ เอ หนึ่ง ของเราคือสามคูณด้วย r คือสองเนาะ n คือสิบลบหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะกลายเป็นสามคูณสองกำลังเก้า เราก็ต้องรู้ก่อนเลยนะครับสองกำลังเก้ามีค่าเป็น ห้าร้อยสิบ สองนั่นเองนะครับต้องรู้ตรงนี้ก่อนนะถัดมานะครับเราก็เลยเอาสามคูณห้าร้อยสิบสองนะคำตอบก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก นั่นเองอันนี้คือพจน์ที่สิบของลำดับเลขาคณิตนั่นเองนะครับผมข้อนี้เนาะก็เลยตอบข้อที่สามกันเลยนะฮะถัดไปกันเลยไปดูข้อที่สี่กันเลยนะฮะกำหนดให้เลขาคณิตมีค่า เอ หนึ่ง อ้าว ลำดับเลขาอีกแล้ว นะครับ เอ หก เท่านี้อัตราส่วนร่วมเป็นเท่าไหร่ก็คือหา R เป็นเท่า ไหร่นั่นเองนะครับทีนี้นะครับจากสูตรลำดับเลขาคณิตเนาะเรามีสูตรว่า a n เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่งนั่นเองก็คือสูตรแบบ ข้อเมื่อกี้นะเพราะว่าเป็นลำดับเลขาคณิตนั่นเองนะครับโดยที่ เอ หนึ่ง เท่านี้ นะครับแล้วก็ เอ หก เท่านี้เนาะแทนค่าได้เลยนะครับกำหนด n เป็นหกเนาะเพราะว่าทำไมถึงแทนค่าได้เลยเพราะว่าเรารู้ เอ หนึ่ง แล้วเห็นไหม รู้ เอ หก ด้วยนะครับ รู้ เอ หนึ่ง ก็ง่ายแล้วแหละนะครับผมแทนค่า n เป็นหกนะครับก็จะกลายเป็น เอ หก เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลังหกลบหนึ่งนั่นเอง จากนั้นนะครับเราแทนค่า เอ หนึ่ง กับ เอ หก ลงไปนะฮะ เอ หก คือยี่สิบเจ็ด เอ หนึ่ง คือหนึ่งส่วน เก้านะครับ r ต้องการหาทั้งหมดกำลัง ห้านั่นเองเนาะหกลบหนึ่งเหลือห้านะครับจากนั้นนะพี่พีทอาจจะย้ายเก้าขึ้นไปคูณเนาะเป็น r กำลังห้า ต้องการหา r ตัวเดียวทำไงครับก็ใส่รากที่ห้า ทั้ง สองข้างไปกันเลยนะครับผมอย่างนี้นะ อืม ทีนี้นะครับรากที่ห้าก็ต้องเหมือนกันกี่ตัวฮะห้าตัวเนาะถึงจะถอดรูทได้นั่นเองนะครับยี่สิบเจ็ดเกิดจากอะไรคูณกันครับจำนวนเฉพาะเกิดจากสามคูณกันสามทีแล้วก็เก้าเกิดจากสามคูณกันสอง ทีนั่นเองนะครับ r กำลังห้ารากที่ห้าเหลือ r ตัวเดียวเนาะ ทีนี้นะครับสามเหมือนกันห้าตัวถอดรูทได้ตัวหนึ่งนะครับก็เหลือเป็นสามตัวเดียวเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกันห้าตัวเนาะ r ก็เลยมีค่าเป็น สาม นั่นเองนะครับผม ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ สอง กันเลยนะครับ ถัดมามาดูข้อที่ ห้า กันเลยนะครับ ลิมิตของลำดับ an เท่ากับ แปด n กำลังสองลบ ห้า n บวกหนึ่งส่วนด้วย สี่ n กำลังสองบวกสองมีค่าเท่ากับข้อใดนั่นเองนะครับ ลิมิตลำดับเนาะเราก็จะมีความสัมพันธ์ว่าลิมิต n เข้าใกล้ infinity นะครับ an ทีนี้เราก็ต้อง take limit infinity เข้าไปในตัว n นะซึ่งก็จะมีสูตรหลักๆเลยดังนี้นะครับ อันแรกนะถ้าดีกรีเศษนะฮะเท่ากับดีกรีส่วนฮะเวลาตอบนั้นนะฮะก็ตอบว่าสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีเศษหารด้วยนะครับสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีส่วนนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เลขกำลังอ่ะหน้าดีกรีสูงสุดอ่ะเท่ากันนะครับ เราจะเช็คดีกรีสูงสุดนะคำว่าดีกรีในที่นี้นะครับคือดีกรีสูงสุดนะครับผมถัดมาอันที่สองนะครับ ถ้าดีกรีเศษน้อยกว่าดีกรีส่วนนะครับ ตอบได้ว่าเท่ากับศูนย์ไปเลยนะครับ ถัดมานะครับอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าดีกรีเศษมากกว่าดีกรีส่วนนะครับ ให้ตอบว่า infinity หรือหาค่าไม่ได้นั่นเองนะครับผมอย่างนี้นะคำว่าดีกรีในนี้คือดีกรีสูงสุดนะอย่าลืมดีกรีเศษเท่ากับดีกรีส่วนก็คือตัวยกกำลังสูงสุดอะข้างหน้ามันเท่ากันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะตัวอย่างข้อที่ห้านะครับเขาบอกให้หาลิมิตนะฮะ n เข้าใกล้ infinity an เนาะเราจะเห็นว่าดีกรีสูงสุดคือดีกรีกำลังอะไรครับดีกรีกำลัง <coughs> สองนั่นเองเห็นไหมดีกรีกำลังสองเนี่ยเป็นดีกรีสูงสุดซึ่งเท่ากันไหมครับทั้งเศษและส่วนเท่ากันนะฮะเวลาตอบก็ตอบตัวเลขหน้าสัมประสิทธิ์ได้เลยนะครับ ตอบแปดส่วนสี่กันเลยอย่างนี้ ดูแค่นี้ก็พอนะครับ เอาสี่ตัดแปดเหลือสองข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สองนั่นแหละนะครับผม ทีนี้เรามาดูแนวข้อสอบข้อที่หกกันต่อเลยนะครับลิมิตของลำดับ an เท่ากับ แปด n กำลังสองลบ ห้า n บวกหนึ่งส่วนด้วย ห้า n กำลังสี่บวกสองมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับดีกรี ดีกรีสูงสุดข้างบนคือดีกรีอะไรครับดีกรีกำลังสองนั่นเองนะ นะครับคำว่าดีกรีนี้ก็คือกำลังนั่นเองนะครับกำลัง สูงสุดเนาะข้างบนดีกรีกำลังสองข้างล่างดีกรีกำลังอะไรครับข้างล่างคือดีกรีกำลังสี่เงื่อนไขไหนเอ่ยดีกรีเศษน้อยกว่าดีกรีส่วนเงื่อนไขที่สองนะครับสำหรับข้อนี้เนาะดีกรีเศษ กำลังสูงสุดคือสอง ดีกรีส่วน กำลังสูงสุดคือสี่ นะครับจะเห็นว่า ดีกรีเศษ จะเห็นว่าดีกรีเศษ น้อยกว่าดีกรีส่วน ข้อนี้จึงตอบศูนย์นั่นเองนะครับตอบข้อที่หนึ่งไปเลยนะ ถัดไปเลยนะครับไปดูข้อที่เจ็ดกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับหาลิมิตของลำดับเนาะก็คือโจทย์ให้หาลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an เนาะ นะครับเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ก็มาดูเลยนะครับดีกรีเศษเป็นเท่าไหร่เอ่ย กำลังสูงสุดของเศษนะ ดีกรีเศษคือ สอง ดีกรีส่วนนะฮะ ดีกรีส่วนคือไม่มีกำลังใช่ไหมครับกำลังเป็นหนึ่งแสดงว่าดีกรีเศษ มากกว่าดีกรีส่วน ตอบว่าอะไรเอ่ยถ้าเศษมากกว่าส่วนก็ตอบว่าข้างบนเนี่ย มากกว่าข้างล่างเห็นปะกำลังข้างบนมากกว่าข้างล่างก็แสดงว่า หา ค่า ไม่ ได้นั่นเองนะครับก็วิธีการไม่ต้องไปจำหลักการอะไรมากก็ดูว่าอันไหนกำลังสูงสุดถ้ากำลังสูงอยู่ข้างบนก็ตอบหาค่าไม่ได้ถ้ากำลังมากกว่าอยู่ข้างล่างก็ตอบเป็นศูนย์ถ้ากำลังเท่ากันก็ตอบตัวเลขหน้าสัมประสิทธิ์แค่นั้นเองนะครับผมถัดไปนะฮะมาดูข้อที่แปดเลยลิมิตของลำดับอีกแล้วนะข้อนี้ครับบอกให้หาครับลิมิต n เข้าใกล้ infinity an เป็นเท่าไหร่ จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมีกำลังดีกรีสุดเป็นเท่าไหร่ฮะเป็นสาม ข้างล่างนี้มีกำลังไหมมีตัวแบบพหุนามอยู่ข้างล่างไหมครับไม่มีนะฮะแสดงว่าข้างบนเนี่ยดีกรี เศษ เท่ากับสองนะฮะ ดีกรีส่วน เท่ากับศูนย์คือข้างล่างไม่มีพหุนามเห็นไหมฮะ ดังนั้นนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้ ดีกรีเศษเนี่ย มากกว่าดีกรีส่วนเป็นไงฮะ ก็ตอบว่า หา ค่าไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากำลังข้างบนมากกว่าข้างล่างเวลาเรา take infinity เข้าไปเป็นไง ข้างบนเนี่ยมากกว่าข้างล่าง มากๆก็ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับแค่นี้เองนะหลักการก็คือดีกรีเศษมากกว่าดีกรีส่วนก็คือกำลังข้างบนมากกว่าข้างล่างคือหาค่าไม่ได้ นะครับผมถัดมานะครับมาดูข้อที่เก้า ข้อที่เก้าก็เหมือนกับข้อที่แปดนั่นแหละนะครับคณิตศาสตร์ให้ทำในวงเล็บก่อนนะ ดีกรีเศษเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นหนึ่งดีกรีส่วนเป็นเท่าไหร่ครับเป็นหนึ่งอ้าวกำลังเท่ากันทำไงครับก็ตอบสัมประสิทธิ์ที่อยู่ ข้างหน้า กำลังตัวนั้นนั่นเองนะครับต่อสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรที่มีกำลังสูงสุดนั่นเองนะครับแค่นั้นเองนะ ดังนั้นนะครับโจทย์ให้หาลิมิตเนาะ n เข้าใกล้ infinity an เนาะ เป็นเท่าไหร่นะครับ พี่พีก็เลยตอบว่าดีกรีเศษใช่ไหมดีกรีตัวบนนะฮะ เท่ากับหนึ่ง ดีกรีตัวล่างเนี่ย เท่ากับหนึ่งเช่นกันนะฮะดังนั้นก็เลยบอกได้ว่านะครับ ดีกรีเศษเท่ากับดีกรีส่วน ก็คือตอบอะไรครับตอบสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้ามาหารกันเลยนะครับก็ตอบ สามส่วนสี่ไปเลยแต่อย่าลืมว่ามีทั้งหมดกำลังอะไรด้วยครับกำลังสามด้วยนั่นเองนะดังนั้นนะครับสรุปเวลาตอบนั้นก็ตอบว่าลิมิต n เข้าใกล้ infinity an จะเท่ากับ สามส่วนสี่ทั้งหมดกำลังสามนั่นเองนะครับเมื่อกี้เราหาข้างในนี้เนาะแต่คำตอบจริงต้องยกกำลังสามด้วยนะครับ ก็จะกำลังเข้ามานะครับกลายเป็นยี่สิบเจ็ด สี่กำลังสามก็จะกลายเป็นหกสิบสี่นั่นเองนะครับตอบข้อที่สามไปกันเลยนะครับผมถัดมามาดูข้อที่สิบเลยนะครับสำหรับข้อนี้นั้นนะครับโอ้โห ยกกำลังเป็นตัวแปรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้หลักการเดิมนะครับก็ใช้หลักการที่ว่า ถ้าเกิดว่านะครับ เลข ยกกำลัง ติด ตัวแปรนะฮะ อ่ะ ให้เอานะครับ ค่า ที่ ติด กำลัง สูงสุด หาร ตลอดเลยนะครับจะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยกำลังที่มีติดตัวแปรมากที่สุดคือเจ็ดกำลัง n เห็นไหมฮะตัวนี้เป็นเจ็ดกำลัง n ตัวนี้เป็นห้ากำลัง n เนาะอันนี้สามกำลัง n อันนี้เจ็ดกำลัง n นะครับสำหรับข้อนี้นั้นนะครับก็คือเจ็ดกำลัง n เนี่ย มีค่า สูงสุดนั่นเองนะครับเดี๋ยวสำหรับข้อนี้เนาะจะเห็นว่าเจ็ดกำลัง n ของเราเนี่ยจะมีบวกหนึ่งอะไรลบหนึ่งอะไรด้วยอย่างนี้นะฮะ พี่พีก็เลยใช้สมบัติเลขกำลังที่ว่านะฮะ a กำลัง n บวก m จะเท่ากับ a กำลัง n คูณกับ a กำลัง m นั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่ากำลังเนี่ย เป็นบวกกันอยู่เนาะก็แยกออกไปโดยการคูณกันอย่างนี้เลยนะครับอ่ะสำหรับตัวแรกนะครับก็จะกลายเป็นเจ็ดกำลัง n คูณกับเจ็ดกำลังหนึ่งก็คือสมบัติ เลขยกกำลังข้อนี้นั่นเองนะครับบวกด้วยห้ากำลัง n คูณด้วยห้ากำลังลบหนึ่งนะครับก็คือแยกกำลังออกมาเนาะอันนี้กำลังติดลบก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ด้วยละกันนะครับส่วนด้วยนะครับสามกำลัง n นะครับอันนี้บวกหนึ่งใช่ไหมครับพี่ปิ๊กก็เลยแยกออกมาเป็นสามกำลังหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังมาบวกกันอย่างนี้เลยนะครับข้างหลังเนาะก็จะกลายเป็นเจ็ดกำลัง n คูณด้วย แยกกำลังมานะครับกลายเป็นเจ็ดกำลังลบหนึ่งเนาะ จากนั้นนะครับ เอามาหารตลอดพี่พีก็บอกว่านำ ค่าสูงสุดเนี่ยในนี้ก็คือเจ็ดกำลัง n เนี่ยหาร ตลอดไปเลยนะครับก็จะกลายเป็นลิมิต n เข้าใกล้ infinity หารตลอดนี้แสดงว่าหารทุกพจน์เลยนะครับเจ็ดกำลังหนึ่งก็คือเจ็ดนั่นเองนะครับส่วนด้วยเจ็ดกำลัง n บวกด้วยห้ากำลัง n ห้ากำลังลบหนึ่งพี่พีขอติดไว้ก่อนละกันนะครับไม่ได้ใช้งานนะนะครับส่วนด้วยเจ็ดกำลัง n หารด้วยนะครับข้างล่างเนาะสามกำลัง n คูณสามกำลังหนึ่งนะครับ หารด้วยนะครับ เจ็ดกำลัง n บวกด้วยนะครับเจ็ดกำลัง n คูณด้วยเจ็ดกำลังลบหนึ่งส่วนด้วยเจ็ดกำลัง n เจ็ดกำลังลบหนึ่งนี้พี่พีติดไว้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวจะแลดูงงเนาะแต่เจ็ดกำลังหนึ่งพี่พีเปลี่ยนเป็นเจ็ดตัวนี้จริงๆแล้วสามกำลังหนึ่งเปลี่ยนเป็นสามได้นะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเลขสามแล้วกันนะครับ ทีนี้จากนั้นนะครับให้เรา take limit n เข้าใกล้ infinity ลงไปเลยนะครับถ้า take limit n เข้าใกล้ infinity เนี่ยตัวนี้เหมือนกันใช่ไหมครับตัดกันเหลือหนึ่งทันไหมเจ็ดกำลัง n เนี่ยเหมือนกันตัดกันเหลือหนึ่งฉะนั้นก็เป็นหนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด take limit ไปไม่มีผลครับตัวแรกเพราะว่ากำลังเท่ากันพี่บีก็เลยตัดกันได้ ถัดมาตัวหลังนะครับ มาวิเคราะห์ดูดีๆนะสำหรับห้ากำลัง n กับเจ็ดกำลัง n เนี่ย อันไหนมากกว่ากันครับ แน่นอนครับเลขเจ็ดมากกว่านะครับเวลา take limit n เข้าใกล้ infinity ลงไปนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวเลข ส่วนตัวเลข มากมาก ถ้าเลขส่วนเลขมากๆเนี่ยครับแล้วลิมิต n เข้าใกล้ infinity อย่างนี้นะครับก็จะตอบศูนย์ทันทีเลยจำไว้เลยนะครับถ้าข้างบน น้อยกว่าข้างล่างแล้วการที่เรา take infinity เข้าไปเนี่ย แน่นอนครับยังไงก็ส่วนมากกว่ามากๆนะครับอย่างเช่นอะไรฮะห้าส่วนด้วยเจ็ดล้านอย่างเงี้ย เป็นไงครับเข้าใกล้ศูนย์ไหมเข้าใกล้ศูนย์นั่นเองประมาณนี้เลยนะครับหลักการในการ take limit เนาะ ฉะนั้นก้อนนี้นะครับตัวเลขส่วนตัวเลขมากๆให้เราตอบศูนย์นะครับ เวลา take limit แล้วหลังจากเครื่องหมายเท่ากับนี้ไม่ต้องเขียนลิมิตอีกแล้วนะครับผิดนะครับห้ามเขียนแล้วนะเพราะเรา take limit แล้วนะครับ ตัวล่างก็เช่นกันครับตัวเลขส่วนตัวเลขมากๆเป็นไงฮะก็กลายเป็น ศูนย์นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวเลขส่วนตัวเลขมากเป็นศูนย์เนาะถัดไปนะฮะอันนี้เจ็ดกำลัง n เหมือนกันตัดกันได้เหลือเป็นเจ็ดกำลังลบหนึ่งไปเลยนะครับถ้าตัวไหนเหมือนกันเนี่ยตัดไปเลยเนาะไม่ต้องไปคิดวิเคราะห์ลิมิต n เข้าใกล้ตี้เป็นเท่าไหร่เพราะว่าเท่ากัน ก็ตัดไปเลยนะครับเจ็ดบวกศูนย์ก็คือเจ็ดเนาะข้างล่างนั้นศูนย์บวกเจ็ดกำลังลบหนึ่งก็คือเจ็ดกำลังลบหนึ่ง ทีนี้เรามีนิยามของเลขยกกำลังอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งมีนิยามว่า a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นะครับก็คือการติดลบเนี่ยกับเศษเป็นส่วนได้นะครับหรือ a กำลัง n จะเท่ากับ หนึ่งส่วน a กำลังลบ n นั่นเองนะครับในที่นี้ก็คือกำลังติดลบเนี่ยเนาะเราสามารถย้าย ข้างล่างขึ้นไปข้างบนได้กำลังก็จะเป็นบวกหรือ กำลังติดลบอยู่ข้างบนย้ายมาข้างล่างได้กำลังก็จะเป็นบวกพูดง่ายๆคือการกลับเศษเป็นส่วนกำลังจะหายติดลบนั่นเองสำหรับตรงนี้นะครับพี่พีก็เลยตบย้อนขึ้นไปข้างบนนะฮะก็กลายเป็นเจ็ดกำลังหนึ่งคือเอาข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนาะกำลังก็จะหายติดลบ เจ็ดกำลังหนึ่งก็คือเป็นเลขเจ็ดนั่นเองเจ็ดคูณเจ็ดก็คือสี่สิบเก้านั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้ตอบสี่สิบเก้าไปเลยนะครับตอบข้อที่สามนั่นแหละนะครับผม